มันเหมือนกับนกอะแตกรังอะมันจะกระจายแบบแบบเต็มที่เลย อย่ามองว่าแบงค์นี่เป็นศัตรู คุณต้องเจรจากับธนาคารก่อนนะฮะ แล้วก็บอกความจริงเขาว่าปัญหามันยังไง สิ่งเหล่านี้ผมว่าจะทำให้เขาเชื่อใจมากขึ้น เพราะบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะเปิดประเด็นให้เราช่วยเหลือเราบางอย่าง ผมว่าจุดประสงค์หลักๆนะแบงค์ไม่ไม่มีแบงค์ไหนต้องการให้เราเจ๊ง คุณต้องคิดว่าเขาอะเป็น partner กับคุณนะเขาให้เงินมายืมเนี่ย เพื่อต้องการให้เราเนี่ยจ่ายดอกแล้วก็จ่ายต้น นะฮะแล้วเขาอยากให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นเขาก็เหมือนกับมาลงทุนกับเราไปลายๆนะฮะดังนั้นเนี่ยเราอย่ามองว่าแบงค์นี่เป็นศัตรูถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดีเนี่ยผมว่าเขามีทางช่วยเหลือคุณอะเช่นพักดอกพักต้นไม่ไม่ต้องจ่ายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรักษาไว้ก็คือว่าในระหว่างช่วงที่คุณมีวิกฤตตรงนี้คุณต้องมองว่าคุณมีลูกค้าไม่มีแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณปิดดีกว่าเพราะว่าคุณไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยคุณเปิดเนี่ยคุณเสียค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานเวลามีวิกฤตเนี่ยสำคัญที่ใจใจต้องอย่ากลัวแล้วคุณต้องเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีคำตอบและมันมีเหตุผลที่จะมีแสงสว่างให้ เพราะว่าฝนมันจะตกมันจะไม่ตกตลอดสองปีสามปีหรอก หรือไอ้พวกพายุอะไรทั้งหลายหรือเหตุร้ายทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่ยานหรอกมันมีประสบการณ์เราเห็นมาแล้วอะอย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างลูกค้าผมเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คนต่างชาติ ตอนนี้ผมต้องหันมาเปิดให้คนไทยใช้ต้องปรับตัวต้องลดราคาต้องมีโปรโมชั่นต้องให้อะไรที่พิเศษที่จูงใจให้เขามาพักโรงแรมเราต้องยอมรับว่าทุกเดือนเนี่ยเราขาดทุน แต่เราขาดทุนน้อยกว่า ถ้าเราเปิดแล้วไปเน้นที่คนต่างชาติลูกค้าเราไม่ใช่เขาไม่อยากมานะ เขามาไม่ได้ เขามีวิกฤตด้วย แต่ผมบอกเลยอันนึงธรรมชาติมนุษย์นะเวลามันกลับมานะทุกคนมันจะมันเหมือนกับ เออมันจะอั้นอ่ะมันเหมือนกับนกอ่ะแตกรังอ่ะมันจะกระจายแบบโอ้โหแบบแบบเต็มที่เลยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าถ้าดีที่สุดเนี่ยนะคุณสามารถเปิดได้ขาดทุนน้อยๆนะฮะสมมติว่าคุณเคยกำไรแสนบาทสมมุติอะนะและตอนนี้คุณขาดทุน สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยคุณโอเค แต่ถ้าคุณกำไรแสนบาทแต่คุณขาดทุน สองแสน บาทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณไม่ควรเปิดสิ่งเหล่านี้คุณต้องประเมินสถานการณ์ของคุณอะแล้วคุณต้องปรับว่าลูกค้าคุณจะเอาลูกค้าจากไหน แทนที่เราจะเน้นว่ากำไรแล้วเอาให้เท่าทุนหรือเอาให้ขาดทุนน้อยสุด ให้อยู่ได้ ให้ลูกน้องเราอยู่ได้ให้เราอยู่ได้อย่ากลัวคุณยังมีช้อยนะคุณรอได้ อะไรที่คุณรอได้คุณรอคุณไม่ใช่ว่าต้อง yes กับ no